มีเพลงหนึ่งมีเพลงหนึ่ง มาจากศิลปิน กลุ่มเดียวกัน มอบเพลงนี้ให้กับทุกคนแล้วกันนะครับผมถือว่ามอบให้กับ ความคิดถึงที่คือตามความจริงเนี่ยไม่ได้มาร้องเพลงแบบนี้นานแล้วครับ ห่างมาสักสองเดือนแล้วครับวันนี้ก็ดีใจจังเลยนะครับที่มีโอกาสได้มาร้องเพลงให้ทุกคนฟังอีกทีหนึ่ง ไปฟังเพลงนี้กันครับ รักเธอไปทุกวันครับ ปรบมือด้วยกันมา เย้ แต่ไม่ยอม ฉันพร้อมที่จะเดินต่อเชื่อว่าเธอต้องมีคนที่รอเอาใจ มาและหัวใจ ของฉันไป ไม่ทำร้ายกัน เพราะที่ผ่านมาน้ำตาเสียไปให้สิ่งที่คล้ายกับความรัก จากคนหนึ่งถึงอีกคนพ้นลงเอยจบก็เหมือนกัน คือฉันเจ็บ เลยเก็บใจไว้รอ คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอได้ไหม หัวใจมันบอกยอมทุกสิ่งยอมทุกอย่างให้กับเธอ แม้ปลายทางอาจจะไม่เจอ ความผิดหวัง แต่ถึงยังไงก็จะรักเธอไป สวัสดีครับขอเสียงชาวชลบุรีหน่อยเร็ว สุดยอด ใจของเธอ รักไปทุกคนอยู่หรือว่ายังไม่มีคนที่ดูใจกันตัวฉันยังไม่รู้เลยขอบคุณมากครับ ขอให้มีเพียงใจ เพราะที่ผ่านมาน้ำตาเสียไป ให้สิ่งที่คล้ายกับความรัก จากคนหนึ่งถึงอีกคนพ้นลงเอยจบก็เหมือนกันคือฉันเจ็บ รับกันหน่อยล่ะ ใจไว้รอ คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอได้ไหม หัวใจมันบอกยอมทุ สิ่งยอมทุกอย่างให้กับเธอ แม้ปลายทางอาจจะได้เจอ ความผิดหวัง แต่ถึงยังไงก็จะรักเธอไปอย่างนั้น ขอบคุณครับ เอาขอเสียงกับน้องตูมตามหน่อยแล้ว
ขอเสียงกับคุณปู่ผมนะครับ
โอ้โห ต้องสอนให้อย่างดีมันส่งกลับมาแบบว่าโอ้แล้วสุดยอดจริงๆเอาน้องไปสักรอบหนึ่งหนึ่งสองสาม ผ่านมาน้ำตาเสียไปไปสิ่งที่ร้ายกับความรัก จากคนหนึ่งถึงอีกคนผลลงเอยจบดูเหมือนกัน คือฉันเอง เลยเก็บใจไว้รอ คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอได้ไหม หัวใจมันบอกยอมทุกสิ่งยอมทุกอย่างให้กับเธอ แม้ปลายทางอาจจะได้เจอ ความผิดหวัง แต่ถึงยังไงก็จะรักเธอไปอย่างนั้น สังเกตแฟนคลับของตูมตามนะครับ ครับผม ยังไงครับ พลังเยอะมากเต้นตลอดเวลา แต่กลับดูแฟนคลับของพี่รุจสิครับ
กินน้ำพริกครับกินน้ำพริก
จะรักเธอไป
แรงเยอะ
ทุกวัน
เย้ ขอบพระคุณครับ
เย้ เฮ้ยเราไม่เคยเราเราไม่ค่อยได้ร้องเพลงคู่กันเลยเนาะ
ใช่ครับผม
มีครั้งหนึ่งที่เราได้ร้องคู่กันเออด้วยกันก็คือตอนที่ไปงานพัทยา Music Festival ก็นั่นก็เป็น
พัทยามิวสิก ครับ
แต่มันก็นั่นก็ห้าคน
ใช่แล้วครับ
แต่อันนี้คือเรามาแบบสองคนเป็นครั้งแรกที่มาอีเวนต์ด้วยกัน
ถูกต้องครับ
นานๆทีรู้สึกรู้สึกยังไงบ้างที่ได้ร้องกับคุณปู่ก็ได้ยอมเรียกตัวเองคุณปู่
ไม่คือแบบปรับตัวปรับตัวยากนิดนึงเพราะว่าเวลาที่มาร้องกับพี่รุจเนี่ยนะครับ
ครับครับ
ปกติผมไปกับคนอื่นเนี่ยผมผมทำตัวตามอายุผมได้เลย แต่เวลาผมมากับพี่รุจเนี่ยผมจะเกรงนิดนึงเพราะว่าเฮ้ยเราจะทำตัวอายุสิบหก สิบเจ็ดของเราได้ไหมวะเนี่ยอะไรเงี้ยครับ <laughs> ก็เลยแบบว่าต้องอัพขึ้นมาให้มันดูแบบให้มันดูแบบเหมาะกับพี่รุจนิดนึงครับ จะได้ไปด้วยกันได้
เราอุตส่าห์ถามมันอย่างดีครับมันส่งกลับมาแบบว่า
ล้อเล่นสนุกดีครับพี่รุจเป็นคนอัธยาศัยดีน่ารักมาก
อ่ะนะไม่เป็นไรนะครับ ก็จริงๆแล้วผมก็ติดตามน้องตูมตามมาตั้งแต่ เดอะสตาร์เจ็ดนะครับ
ครับผม
แล้วก็ได้เห็นพัฒนาการของน้องมาตลอดนะครับต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่แบบมีความสามารถพิเศษเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ ครับ
การแสดงละครเวที
ว้าว
ซึ่งต้องบอกว่าคนทั่วไปธรรมดานี่เล่นได้ยากมากนะ
ขอบพระคุณครับ ครับ
แล้วได้แล้วเหมือนกับเพิ่งจบจากเดอะสตาร์มาแล้วไปเล่นละครเวทีนี่คือแบบ
ครับผม สี่แผ่นดิน
ดูไปกี่รอบครับ
รอบเดียวอะ
อารมณ์เสียเขาเล่นกันตั้งร้อยเกือบร้อยรอบใช่ไหม
เล่นเป็นอะไรเล่นเป็นอะไร
ต้นไม้
เดี๋ยวเมื่อกี้ เมื่อกี้ใครตอบบอกว่าเล่นสีเป็นเล่นเป็นเล่นเป็นดินเหรอไม่มีไม่มี พอแต่อัน ครับ
ก็ พูดไม่ถูกเลยนะครับ
พอแล้ว
เออเดี๋ยวเพิ่งไปไปนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องคุยกันนิดนึง
ได้ครับพี่รุจ
วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เรามาทำงานกับ P N G ด้วยกันนะครับก็
ครับ
ก็ต้องบอกว่ายินดีนะครับที่ได้เจอกับน้องตูมตามแล้วก็ได้เจอกับแฟนๆคลับของตูมตามนะครับ
ครับ ยินดีเหมือนกันครับ
ก็ฝากเรื่องฝากตัวด้วยแล้วกันนะครับสำหรับป้ายแดงทั้งหลายนะครับ
ไฟแดง
ป้ายแดงป้ายแดง
ของใหม่
เพิ่งถอยใหม่ นะฮะก็ยังไงเดี๋ยวเราน่าจะได้เจอกันอีกนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับ
ครับผม ผมผมต้องไปแล้วเหรอ
เชียร์เชียร์ใช่
เฮ้ย
ถึงเวลาที่ละ
จริงไหม
ถูกต้อง
ยังไม่พอ
เดี๋ยวจะเรียกขึ้นมาใหม่นะครับยังไม่ถึงเวลาของนาย
โอเคโอเค ฝากไปที่กับพี่รุจด้วยนะครับ
ล้อเล่นล้อเล่น อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
ครับ
เมื่อกี้ผมสังเกตอะไรนิดนึงนะครับ ผมได้รับดอกไม้มานะฮะดึงดอกนะครับ แล้วผมก็สังเกตว่ามันคล้ายกับอะไรบางอย่างนะครับแถวนี้นะฮะพอ